สวัสดีค่ะ วันนี้มานิดา Channel จะมาพับดอกเตยนะคะ เพื่อใส่แจกันไว้สำหรับบูชาพระ หรือตั้งโต๊ะทำงานก็ได้ค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีใบเตย มีด กรรไกรอย่างฟันปลา แม็ก ลูกแม็ก แล้วก็กรรไกร หนังยางวงเล็กนะคะ เราไปทำกันเลยค่ะ เราก็จะพับก่อนนะคะ ม้วนม้วนใบเตยค่ะ วันนี้เราจะทำดอกใหญ่นะคะ จะต่อใบเตย ใช้ใบเตย2ใบ อาจจะใช้มีดก็ได้ ก็จะตัดให้ใบเตยเฉียงๆนะคะ ส่วนใบที่เราจะต่อ เราก็มาตัดให้เฉียงอีกค่ะ ตอนนี้ก็ได้แล้วนะคะ 9 ดอก ต่อไปเราก็จะมาจัดใส่แจกันค่ะ หรือว่า วันนี้จะใช้ตุ่มเล็กนะคะ น่ารักมาก คลิปที่แล้วที่มานิดาไป เลือกซื้อมาจากร้านแถววัดไร่ขิงค่ะ เราก็จะมาจัด ใส่แจกัน ก็จัดตามที่เราถนัดค่ะ ก็จะได้1แจกันแล้วนะคะ ต่อไป จะเป็นการ ทำใบเพื่อประดับข้างหลังแจกันค่ะ เราก็จะใช้กรรไกร ฟันปลา ตรงนี้จะเป็นส่วนโคนของเตยหอมนะคะ เราจะใช้ส่วนโคน สลับเพื่อว่าเขาจะมีลวดลายที่สวยค่ะ เราก็จะใช้แม็ก